สวัสดีทีมงานยำเลิกงานนะฮะ พูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เค้กเค้กเค้ก
ติดใจหรือบ้าง เหลือแต่รถแม็กซิจวครับหันหน้าไปเหมือนเขาเลยนะ เดี๋ยวดูการยกดั้มนะฮะ ว่าสูงว่าเตี้ยขนาดไหน นี่ครับ กระบะซีรีส์มันจะยาวนิดหนึ่งครับแล้วมันยกดั้มไปเหมือนไอ้เตี้ยก็อื่นนะ รถแม็กซิจวได้จอดแรงกันตี <laughs> เกอร์กางเกงเนาะ <laughs> เท่เฮ้ย แม็กซิจวดอาจารย์ได้กี่ได้เหรอ <laughs> เปิดแรง
ลองเลยลองดู
เอาเดี๋ยวดูอาจารย์โอ๋ลองรถ แม็คโครหน่อย มายืนดูตั้งนานครับ สงสัยอยากขับแม็คโคร
ลอง
จะลองจะลอง
ลูกก็ขับเป็นนะ
ขับเป็นเหรอ
เป็นอยากขับที่สุดแล้ว
เดี๋ยวดูอาจารย์โอ๋ลองแม็คโครหน่อยนึงฮะ
โอ้คุณอะไรตรงทาง
โอ้เขาขุดลมเฉยๆ
ฮะ คนนี้ไม่แข็งแรงเลย
เป็นยัง
ไม่แข็งแรงเลยตรงนั้น ไม่เข้า ไหวดิไหวดิทำไมไม่ไหว